อทดสอบความกรอบหน่อยนะคะ กรอบมาก สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับวิธีเตรียมเส้นมะละกอ เพื่อตำส้มตำสูตรหลวงพระบาง เขาจะเป็นเส้นแบบยาวๆแบบนี้นะคะ เจ๊ปานรับประกันความกรอบ เตรียมเอาไว้เก็บได้นานกรอบข้ามวันข้ามคืน ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากการเตรียมมะละกอก่อนเลยนะคะ เป็นมะละกอดิบ นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ตัดขั้วทิ้งเลย ทำการปอกเปลือกให้เรียบร้อยค่ะ เจ๊ปานก็จะเตรียมน้ำสะอาดสำหรับแช่มะละกอ1กะละมังนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำปูนใส ถ้าไม่มีน้ำปูนใส เพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำส้มสายชูก็ได้ค่ะ อันนี้เจ๊ปานบรรจุน้ำส้มสายชูลงไปนะคะ เจ๊ปานใช้น้ำปูนใสที่แบบเป็นขวดสำเร็จรูปแบบนี้ก็สะดวกดีค่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากทำเอง เราก็ใช้ปูนแดงแบบนี้ แล้วก็ทำน้ำปูนใสง่ายๆ เจ๊ปานเคยทำคลิปเอาไว้ เดี๋ยวใส่ไว้ในคอมเมนต์ให้ดูนะคะ ใส่น้ำปูนใส1ช้อนโต๊ะ หรือน้ำส้มสายชูก็ได้ แล้วคนน้ำให้ละลายก่อน น้ำที่เราเตรียมไว้สำหรับแช่ เราจะใส่น้ำแข็งลงไปหน่อยนะคะ น้ำแข็งจะเป็นตัวช่วยทำให้เส้นมะละกอกรอบ ทีนี้เส้นมะละกอที่ปอกก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะค่อยๆสไลด์ให้เส้นมะละกอเนี่ยเป็นแผ่นยาวบาง แล้วก็ปาดใส่ลงไปในกะละมังเลยนะคะ แช่ให้มะละกอเขากรอบ ปาดบางๆแบบนี้ค่ะ รับรองความกรอบแน่นอน สูตรนี้เพื่อนๆสามารถใช้กับมะละกอที่เราเอาไปทำส้มตำแบบที่เราทำเป็นเส้นฝอยก็ได้นะคะ ที่เราปอกมะละกอแล้วก็เฉาะให้เป็นเส้นทำส้มตำบ้านเรานะคะ ทำเท่าที่ต้องการทานเลยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆจะทำมะละกอดองจะซอยเป็นเส้นแบบนี้ แล้วก็เอามาแช่น้ำปูนใสหรือน้ำส้มสายชู เอามาน็อกน้ำแข็ง แบบนี้ก็กรอบเช่นกันค่ะ ซอยเสร็จแล้วเราจะแช่น้ำเย็นแบบนี้พักทิ้งไว้10นาทีนะคะ ครบเวลาแล้วก็เอาขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำก่อน ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ทานนะคะ เจ๊ปานก็เอาถุงเนี่ยมาใส่เก็บได้นานเลยค่ะ เราจะใส่ถุงแล้วก็แช่ตู้เย็นนะคะ ความกรอบจะนานข้ามวันข้ามคืนเลย มัดปากถุงให้โปร่งๆแบบนี้ค่ะ มะละกอลูกหนึ่งนะคะทำได้เยอะแยะเลย เก็บแช่ตู้เย็นอยากตำส้มตำเมื่อไหร่ก็เอาออกมาเลยนะคะขอทดสอบความกรอบหน่อยนะคะ กรอบมาก เจ๊ปานขอตัวไปตำส้มตำก่อนนะคะ สูตรหลวงพระบาง เส้นยาวๆใหญ่ๆแบบนี้ก็อร่อยไปอีกแบบค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ